สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้นี่เลยอยู่ บนรถนะครับ อยู่บนรถ สปอร์ต นี่วันนี้อยู่บนรถ Ranger Sport นะครับกำลังจะเอาไป ส่งมอบลูกค้านะครับ ส่งมอบลูกค้าก็วันนี้วิ่งไม่ไกลนะครับ วิ่งจากโชว์รูมก็อยู่ประมาณสัก เอ่อสี่ร้อยโลนะครับ วิ่งจากโชว์รูมก็อยู่ประมาณสักสี่ร้อยโลนะครับ วันนี้ ก็เลยนะครับ เราก็ เหลืออีก สี่ชั่วโมงกว่านะครับ เหลืออีกสามร้อยห้าสิบโลพอดีเป๊ะเลยนะครับ ถึงที่หมายนะฮะ ก็ตอนนี้จะเจ็ดโมงเช้าแล้วเนาะเราวิ่งมาชั่วโมงหนึ่งเราไปเอารถมาตั้งแต่ หกโมงอะ่ะ เราไปเอารถมานะครับ ที่ไปออกวันนี้ที่ไปส่งลูกค้านะครับ ตอนหกโมงก็นี่วิ่งมา ชั่วโมงหนึ่งนะ สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนนะ วันนี้รถที่ขับมาส่งเป็นเกียร์ธรรมดา นะฮะ รถที่ขับมาส่งเป็นเกียร์ธรรมดาเป็นสปอร์ตเกียร์ธรรมดานะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะ บางสีมันยัง ยังหาได้นะครับ พวกรถที่บอกว่าเฮ้ยก็บอกเลิกผลิตแล้วเลิกผลิตแล้ว พี่ไม่ไปตามหาดีกว่า บางคนบอกมีก็บอกไม่มี คือรถมันไม่ได้ผลิตแล้วนะครับ แต่ว่าบางรุ่นบางสีมันยังมีลองทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ อ่า แล้วเดี๋ยว วันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่า คันนี้ล้อล้อใหญ่เนาะ นะครับ คันนี้ล้อใหญ่เรามาดูอัตราการบริโภคน้ำมันกันนะครับ วันนี้ล้อแม็กที่ใส่ขับนะครับ เป็นแม็กยี่สิบนะครับ ออฟเซ็ตลบสิบแปดนะครับ จับคู่กับยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบ นะครับ ลองดูเนาะว่าวิ่งประมาณสักสี่ร้อยโลเนี่ยนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ ว่าอัตราบริโภคอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วพรุ่งนี้นะฮะ ห้ามพลาดเลยคันนี้นะครับ หล่อ มากนะฮะ แล้วก็ถึงขนาดว่าลูกค้าที่เอารถเข้าศูนย์เนี่ย ตอนผมรีวิวอยู่เนี่ย ถามเลยคันนี้ ล้านเท่าไหร่ นะฮะ ซึ่งในความเป็นจริงตัวรถเนี่ย มันเป็นรุ่นสปอร์ตถูกไหมมัน เก้าแสน กว่าเองนะครับ แล้วต้องบอกก่อนการตกแต่งเนี่ย แต่งได้กับสี่ประตูทุกรุ่นด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับ อ่า นี่วิ่งมา สองร้อยยี่สิบหก กิโลนะครับ สิบสองจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ สามชั่วโมงกว่าๆเนาะ ก็ เหลืออีก เอ่อ สองชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ กับอีก หนึ่งร้อยหกสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงที่หมาย นะครับ ก็อ่านี่ให้ดูตัวเลขเลยนะ สิบสองจุดห้า นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะ ก็ยังวิ่งไม่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เลยนะ ตั้งแต่ขับมานะครับ เนี่ยขนาดถนนโล่งอย่างเงี้ยนะ วิ่งมา ประมาณร้อย ประมาณร้อยห้านะครับร้อยห้าถึงร้อยสิบห้าโดยประมาณนะครับก็เนี่ยวิ่งความเร็วอยู่ประมาณเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราล็อกไว้ก่อน อ่ะนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับคันนี้นะที่ตัวเลขมันอยู่ สิบสองจุดห้า เนี่ยนะฮะรถคันนี้ล้อยี่สิบนิ้ว นะครับรถล้อยี่สิบออฟเซ็ตลบสิบแปดนะครับใส่ยาง AT นะตัวนี้ใส่ยาง AT เป็นสองเจ็ดห้า ห้าห้านะครับซีรีส์ห้าห้าเนาะก็นี่นะฮะให้ดูเห็นป่ะนี่ สิบสองจุดสี่ แล้วลงอีกแล้ว นะครับก็ มาถ่ายให้ดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวตอนเราไปถึงนะครับก็ลองมาดูกันว่าตัวเลขจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็ว่าถ้าวิ่งความเร็วประมาณขนาดนี้นะครับยาวๆน่าจะมี สิบเอ็ด ปลายๆเนาะนะครับก็อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้ทราบนะครับเพราะว่าบางทีตอนเราเปลี่ยนเนี่ย บางคนเนี่ยเอาสวย ใช่ไหมแบบเอ้ยสวยเอาสวยเอาชอบมาเราก็อยากให้ลูกค้าทุกคนรู้นะครับเพราะว่า ถ้าคนที่ติดตามตลอดก็จะบอกอยู่แล้วนะว่า บางทีเนี่ยล้อยางเนี่ยตอนเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับมัน ชุดหนึ่งมันก็หลายตังค์นะครับหลายหมื่นเนาะ บางทีตอนเราขับไปแล้วเฮ้ยมันกินน้ำมันเรารับในอัตราการการกินขนาดนี้ไม่ได้เราจะไปเปลี่ยนใหม่ เราก็ต้องมาเสียเงินอีกขาดทุนอีกเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเรารับได้อ่ะเราก็จะได้เปลี่ยนในแบบที่เราชอบนะครับ ลองเข้าไปเทียบได้นะฮะลองเข้าไปเทียบได้เนาะว่าเอ่อจากที่วิ่งปกติเนี่ยนะครับวิ่งกันอยู่เท่าไหร่นะฮะเพราะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับมันจะต้องประหยัดกว่าออโต้อยู่แล้วนะฮะก็ ลองไปเทียบดูลองพิจารณาดูนะครับว่า เฮ้ยมันวิ่งขนาดนี้มันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไง นะฮะอ่ะก็เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่า ตอนถึงเนี่ยอัตราบริโภคน้ำมันเท่าไหร่นะครับอ่ะ อันนี้เราก็วิ่งมาสามร้อยเก้าสิบเก้ากิโลแล้วนะครับก็ตีไปสี่ร้อยโลเนี่ยเนาะ นะครับก็ ห้าชั่วโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับก็วิ่ง สิบสองจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็เติมน้ำมันมา หนึ่งพัน บาทนะครับก็วิ่งจาก โชว์รูมมากำแพงเพชรนะฮะนี่ก็เหลืออีกสี่โลแหละครับนะครับเหลืออีกสี่โลถึงบ้านคุณลูกค้าแล้วนะครับก็ มาถึงช่วงเที่ยงนะครับก็มาถึงช่วงเที่ยงเนาะ ก็อันนี้ก็ให้ดูนะครับก็ ไว้ให้ลูกค้านะครับ ประกอบการตัดสินใจ นะครับ ว่า ตอนเราซื้อรถเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ย้ำนะที่ขับมานะครับ เป็นเอ่อเครื่อง สองจุดศูนย์ Single Turbo นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะฮะใส่ ร้อยยี่สิบ นิ้ว Offset ลบสิบแปด นะครับ ยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า ยี่สิบ ห้าสิบห้า นะ อาร์ ยี่สิบ นะครับ ก็คือ ร้อยยี่สิบ นั่นเองนะก็วิ่งประมาณนี้นะฮะเผื่อท่านใดประกอบการตัดสินใจแบบ ล้อ AT ก็วิ่งมายังขนาดนี้เลย แล้วถ้า เอ็ม ที ล่ะ เอ็ม ที มันก็กินกว่านะครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะ เอ่อเรื่องของสเปคล้อเรื่องของยางหรืออะไรความชอบนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ให้ดูแบบ เรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ เราจะได้ตัดสินใจซื้อได้นะฮะไม่ได้แบบเฮ้ยซื้อมาแล้วปุ๊บไม่รู้โอ้โหมันขนาดนี้พี่รับไม่ได้พี่ไปเปลี่ยน นะฮะพี่ก็จะต้องไปเสียเงินอีกเนาะเราจะได้ตัดสินใจตั้งแต่ก่อนที่เราซื้อนะครับ เราจะได้มีข้อมูลนะฮะก็ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอบนะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ คลิปนี้ผิดพลาดตกหล่นประการใดนะครับ ก็กราบขออภัยด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ